พูดย้อนคำใครพูดไม่เหมือนนะ ต้องโดนตีหัว ฉันอยากไปดวงจันทร์
ทาดูดีได้นะ ได้แต่โดนัทอะไรวะ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือน
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน
มาเป็นเพลงเลย
ตายแน่
อะไรวะ นอแน่รู้นู่นนี่นัดไป
แอปนั้นนี่รูหูแน่นอน
เฮ้ย ได้นะใกล้เคียง ใกล้เคียง
ไม่อะไม่เห็นใกล้เคียงเลย
แว่นมานี่มา
หามีน้ำแนว
ฮามีนาแมว เฮ้ยเหมือนนะ
เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้
ฉันรอดฉันรอดแพ้เสียงในหัว
เอาหัวนี้แฟร์
แพ้พี่เหนาหัว
เฮ้ย ไม่ใกล้เคียงหรอ
ไม่อะ
ทุกคนเมื่อกี้คิดว่าใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงอะลองคอมเมนต์มาหน่อย Golden Spatula
ลูตับเซโด
อาลูกัสเปโด เฮ้ยเหมือน
Golden Sakura และตอนนี้เกม Golden Spatula เขามี GSOT Open Tournament ด้วยนะ วันที่ 28 สิงหาถึง 10 กันยานี้ การแข่งขันชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท
โหเป็นล้านเลยเหรอพี่
รีบไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน
ไป